หอยนะหอยยักษ์หอยยักษ์ หอยนางรมรวมกันทั้งหมดอ่ะ กำลังจะไป เข้าป่าเอาชีวิตรอดในบ่อปลา เราก็ทำงานได้นะครับมาถึงที่แล้วโอ้ยาวมากเลย สวัสดีครับตอนนี้เรากำลังจะไปเอาหัวนาคมา จับเลย เจ้าเนาะกับว่าก็มีแรงกะ ว้าวดักมากครับ โอ้ ครับไม่สูงค่านะไม่สูงไม่สูงสวัสดีตอนเช้านะท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ good morning ladies and gentlemen. Today is like special day of Sunday, so today we would like to show you the lifestyle of people in here, so how to catching the fish, and then there is the river is Namlet, so today we will invite you to join us for catching some fish. โอเคเรามาดูบรรยากาศรอบๆที่นี่นะ แล้วก็ได้เห็นสายน้ำเด็กที่ไหลผ่าน จากหมู่บ้านบ้านแงนของเรานะดูสวยมากเลยนะสำหรับบรรยากาศตอนเช้าที่ หมู่บ้านบ้านแงนนะอันนี้คือ ทางจะเข้าที่หมู่บ้านผมนะบ้านแงนแล้วก็ห่างจากเมืองเชียงตุงประมาณอยู่12กิโลเมตรนะครับมอเตอร์ไซค์ประมาณ45นาทีนะ แต่ถนนที่จะเข้าหมู่บ้านบ้านแงนก็เทปูนเรียบร้อยสามารถเดินทางได้สบายเลย แต่จากในเมืองออกมาก็ลำบากนิดหน่อยนะถนนเป็นลุงเป็นรางอยู่ เรามาติดตามชมผลงานของ Seem Hug รักเธอ วันนี้เรากำลังจะไป งัดปลาในหนอง นะว่าจับปลากำลัง หมู่ออกจากในป่ามาอยู่ มาเลยมาเลยมา อ๋อสุดยอดนะบรรยากาศตอนเช้าเราไปเอาโหนาคมา จุกน้ำออกแล้วว่า สาดน้ำออกจากในบ่อปลาโอ้โหตุนนักอะไรเกิดเดี๋ยวนั่น ตั้งหูไงนัก โอ้ทนได้สีทนได้ครับอันนี้คือหนุ่มที่จับหมูป่าเก่งที่สุดอย่างเชียงตุงของเรานะ มาตัวคลิปจับหมูป่ามั้ย
ไม่เดี๋ยว
โอ้ยังไม่ได้รู้นะคลิปจับหมูป่าลังมากเลยนะคนตัว40,000กว่าแล้ว อันนี้เรากำลังจะเอาโหนาคไป ยับปลา เฮ้ยมีปลากี่ในหุ้งอ่ะ
เมีย
แล้วเปียกกันเขาปั่นเนี่ย เป็นจังไรเป็นจังไรหนักไหม โอ้รวยกำฮักเลยกับวะ เอากวนมาตั้งโหตั้งบนนักเออยกกายกมายังไง
ได้เหรอ
วนตั้งวนตั้ง
อะไรตั้งกันแหละ
อันเจ้าเอาเจ้าว่าเขาได้อยู่ก็ไปครับก็ได้ชื่อก็ได้
ไอ้โหกวยกะ
ไปเอาแบบครูบาเอ้ย
เอาหูยินมันตั้งนึงก็
ดังดังมาดัง
มึงยกคำพูดมากก็แล้ว
นี่นำในกันเนี่ยอยู่ไหนดังนี่
เออปืนน้ำออกเชีย จัดไป
เอาพูดเยอะมั้งเอาพูดเยอะป่ะเจ้าบอกว่าเอาพูดไปอย่างนี้
ก้อยก็เจ้าใช่ว้าดักมากครับ โอ้ ลงคนกันตั้งแต่นี่เนี่ย ที่นี่มันลึกนะการซื้อนั่นมันลึกนะ โอ้ยดักมาก ขี้จะแตก ขึ้นแน่ๆ ขึ้นที่เตียมเนี่ยแค่นี้น้อยเนี่ยขึ้นที่สูงเนี่ย ขึ้นแน่ ที่ไหนอ่ะขึ้นอะไร ทำหามาหัวเสียนักหนา ซอยซอยซอยกะที่ก็ไม่ปลูกนี่ ไปเถอะน้ำมีแล้ว จัดไปจัดไป โอ้มีแรงมากครับมีแรงมากครับซุปเปอร์ชายรอดยูทูบเบอร์เชียงตุงของเรา
ยูทูบเบอร์
เปิดซ่องแล้วเปิดซ่องแล้วแต่ยังไม่มีคนติดตามนะโอ้อะไรอะไร
น้ำปลาคา
โอ้คิดว่าอะไรมากัดขา
อีกับหม้อขนาด
นี่ข้ามหมกขนาด อันนี้คือผ่านประสบการณ์มาเยอะนะจับปลาแต่สู้แซมมันนอกไม่ได้นะ เมื่อวานนี่ตกรอบไปเลย
วันนี้เอาใหม่ครับ
วันนี้มาแก้โตนะ
วันนี้แก้ตัวใหม่
จะผ่านหรือไม่ผ่านไม่รู้ อันนี้เรากำลังจะมา ขุดเตหนองนะที่นี่ไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไร ขั้นหนองอะตัวน้องเอาตีเนี่ย ตีมั้ยนะ
มวย
มาหัว อ๋อไม่รู้เรื่องนะ แต่บัวปลารู้จักแต่ขั้นปลาไม่รู้เลย ขั้นตอนที่หนึ่ง Stop ได้กันกำแต่ได้ถอยอินอยู่ ปิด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  อ๋อเอาไงใส่กันนะ
น้องของนั่นก็รอ
ขุดเสือแน่กูรู้แน่
ที่ในดึกนี่นะ
มันขุดกูแล้วเนี่ย
หมอจะฆ่าอะไรใช่มั้งหมอจะฆ่าอะตอกไม่ทิศมึงเฮ็ดไม่มาตอกแล้วอะ
ครับสลาเฮ็ด ครับขังน้องน้อง โอ้สลาเลย <laughs> อาลูกหายไตคักตั้งนานอย่างอินไว้กันวะเนี่ย
คักแล้วก็เป็นพวกนี้ปังเตี้ยคัก
อ่ะปังเลยก็ไปใส่มา โอ้ อยู่ในอะก็ว่าคักนางนี่นะ ลุงอะคักนางนี่มันลงอีกอะ ลงก่อนเดี๋ยวกาแข้งมา อ่ะลงอันไหนเนาะ แต่ไอ้ซี่โตมาใส่เอาเนี่ย
ไปเถอะ
เรียบร้อยแล้วเย้เก่งมากกินปลาย่างด้วยกันนะครับ
พริกก็พริก
แซ่บก็แซ่บจางก็จาง มีแนวหอยจีหอยจี โอ้ยลงเลยลงเลย
เพื่อนก็เผือเลยนะบ่าวสองก็กินยังก็แล้ว
เจ้าไปเอาปลาหมอมาหมอมาไปดีนั่นก่อนนะ เฮ็ดปลาต้มส้มก็ ต้องตึกไก่เหรอ
ผมไม่แล้ว
กำลังจะไป เข้าป่าเอาชีวิตรอดในบ่อปลา แห่งนครเชียงตุงนะครับพบกับผมนักสมัครรักเธอ อันนี้เรียกว่าหิงจับปลา วันนี้จะจับปลาช่อนอะไรครับเนี่ยข้าวซอยน้อย โอ้ไปซื้อข้าวซอยน้อยมาโอ้โหโอ้โหดูครับไปกับทางเข้า ป๊าดอุ้ยปลาช่อนออกมานี่หรือเปล่า โอ้ยหมอ ยังไม่ออกมาสักตัวนะนี่น้องปลาที่เรียกว่าปลากีปลากี ค่อยๆนะเดี๋ยวไม่เสพตุด โอ้โหเสพไปแล้วโอ้โห โอ้ยครับท่านผู้ชมครับดูนะครับเปียกัดทางเข้า ปลา ตามไม่ทันครับโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยกางเกงสิ ว้าว เอ้ยตก โอ้โห อาดไปกัดทางในแบบนี้เลย โอ้โห จริงๆเราต้องจับบ่อนี้น่าจะมีปลาซ่อนเยอะกว่า ซ่อนอยู่ในป่าปลาซ่อน แต่มาจับบ่อข้างบนนี่ครับ แล้วก็1 ปี 1 ครั้งเราก็จัดประเพณี ชวนเพื่อนๆ โว้ใหญ่เต้ <laughs> ตัวเล็กๆเอง ตบปลา <laughs> น้ำออกกว่านี้เนาะ โอ้โหจับแล้วปลาสลอนปลาช่อนลงกันเลย นี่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  มีปลากีนี่มีใช่
อยู่ไหน
เอาหอยใส่นี่หลอมนั่นก่อนเลยเฮ้อ อ้าวจากชั่วก้าวก็ได้อ่ำจังรัดก้อมยบีเอ้ย มีหอยอีมีหอยขี่มีหอยเมืองไทยมี ใส่ของมาแน่ อุ้ยอาลู น่าจะชอบอดมากกันเออ อ๋อเราจับหอยจริงๆนะ <laughs> กิ่งลง กิ่งลงเลย จริงๆปลามันนอนอยู่ทั้งในป่าแบบนี้แหละ หอยนะหอยยักษ์หอยยักษ์ หอยนางรมรวมกันทั้งหมดอ่ะ <laughs> หอยเชอรี่อ่ะ อ๋อนี่ไงปลาโอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ <laughs> กำข้าวหวงเอาอันนั้นกระชวงมันเปี้ยเอาเนี่ย <laughs> โอ้เลยตัวใหญ่นะตอนนี้เรารอสาวงามกันจะเอาหม้อมาทำปลาต้มยำนะต้มยำปลา เป็นไงครับเหนื่อยไหมครับผม
เหนื่อยชิบหายเลย
เหนื่อยจะผายโอ้โหจัดไป <laughs> เอาละครับ วิวสวยๆพระอาทิตย์กำลังจะตก วันนี้อาจจะได้จับปลาหรือเปล่านะอาจจะนอนข้างคืนที่นี่หรือเปล่า โอ้โหมุ่งมากังเลยว่าแค่ยังไม่มีปลาสักตัว โอ้มีเขียดไง <laughs> โอ้เส้นทางสุดยอดเลย ไม่คำไม่เงิน มาเลยลาวเดี๋ยวตั้งกินเนาะ โอ้ยเพิ่งเอาหม้อมาเนี่ยไม่มีปลา
เราไม่ถ่ายเลย
โอ้ถ่ายเลยถ่าย อ๋อกำลังเชิดปลา บรรยากาศตอนนี้นะ
วันกี่มานั่นคือปั๊มตายเลยนะ
เนี่ยแค่เครื่องปรุงเฉยๆชิมว่าเนี่ยก็ใส่เครื่องพริกเกลือไงวะไอ้ว่าจิ้มไงวะไอ้น้องเป็นนักชิมอ่ะนะ
น่าเป็นนักชิมนะ
ชิมหอยโอ้หอยย่างนะตะกี้ หอยจี เนี่ยบางคนยังตกปลาอยู่นะครับ จัดไปเดี๋ยวค่อยมากินเป็นบรรยากาศนะท่านผู้ชมนะ ก่อไฟเสร็จเรียบร้อย แล้วกำลังจะกินต้มยำใส่น้ำก่อนโอ้ยน้ำเตรียมพร้อม
แต่นะซวยเออซวยใส่หวานแน่
ล้างปลาให้สะอาดก่อน
ซวยใส่หินนั่นแหละ
จะทำเมนูอะไรครับสีมอนครับ
จะทำ
น้องสีมอน
ยังปลา
ปลาต้มยำหรือว่าต้มยำปลา
ปลาต้มต้มยำ
ต้มยำปลานี่ไงต้มยำปลา
ต้มยำปลา
นี่ครับวิธีล้างปลาของเขานะแบบนี้เลย ปลาสดๆนะเนี่ย
เมื่อกี้ล้างมาแล้วหนึ่งน้ำ
เราล้างอีกน้ำหนึ่งนะ
ใจถ้าบนมาล้างน้ำก็เดี๋ยวจะกินเลยนะ
เอ้ยอย่าไปมาจำเถอะ นี่ครับโอ้โหปลาอะไรครับปลาช่อนกับปลาใน ปลาตุ๊กกี้
ตำตกหนับเนื้อที่หอมฟองปลาอันนี้เหอะ
โอ้โหปลาสดๆน่ากินนะครับปลาแซลมอน
เฮ้ยอย่างนั้นมันจะที่หอมฟองมาเฮ็ดมันนะเหอะ
ปลาแซลมอนโอ้นี่กะเฮียจอมเนี่ย
มาแต่ละเออตัวเฮ็ดจอมะ
<laughs>
ไม่พร้อมเฮ็ดจ้อมอ่ะ
วันนี้ก็จะได้ชิมฝีมือของน้องสีมอนกับน้องลาวลาว แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมีช่องใหม่ๆนะครับช่องยูทูบเบอร์คนรังแห่งเชียงตุงของเรากำลังจะเปิดช่องใหม่อีก จะเปิดให้น้องๆลาวๆนะ
ก็แม่ขอกเปียเด็กใส่น้ำใหม่มาตั้งใส่หม้อกันนะ
เรียบร้อยตั้งน้ำเลย รอให้น้ำโฟดก่อนตอนนี้มาทางนี้ก่อน
เอามาเย้
ไม่เอาไม่เอาอันนี้เป็นยังไงหอย
หอย
หอยนะครับโอ้ยมีปลาเยอะนะวันนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้คือกินรองท้องก่อนนะครับว่ากินเมนูปลาต้มยำก่อน จับได้แค่นี้นะ อันนี้คือแกงหอย เราติดตามชมจะได้กินแกงหอยด้วยกันนะท่านผู้ชม ข้างๆไม่ต้องถ่ายนะครับ
ตั้งมือขึ้นนั่นก็น่าก็คือ
เอาเฮ็ดขาตั้งเลยเสียอันเนาะ ไอ้น้องผีแซ่ไหนมีอย่างก้อย <laughs> อันนี้เราต้องใส่น้ำประมาณนี้นะ
เราต้องเอาน้ำไป
รอ ใส่หม้อไปก่อน
ต้มไว้ก่อนนะคะ
ต้มไว้ก่อนประมาณ15 นาทีร้อยน้ำพดร้อนๆก่อน ก่อไฟให้ดี จัดไปโอ้โหบรรยากาศอย่างนี้ท่านผู้ชมนะพระอาทิตย์กำลังจะตก สีสันอย่างสวยงามเลยครับ พื้นนั่นน่ะ อันเดียวนั่นน่ะ กลับมาเที่ยงกันเดี๋ยวนั้น เรามาชิมฝีมือต้มยำปลาแห่งในป่า
ใส่เช็คๆเนี่ย
ปล่อยครับ อันนี้คืออะไรครับใบอะไร <laughs> อันนี้คือใบมะนาวนะแค่ใบมะนาวเปรี้ยวมาก
ไปยังก็
สอนนะต้องสอนทุกอย่างเลย มันประกุดเนาะ
นั่น
อะไรควันเข้าตาเหรอบิดใส่ได้พี่นาง
มันได้ช่วย
ไม่ต้องล้างอะไรนะธรรมชาติดี <laughs> นี่นะ อันนี้อย่างไรใบยัง ตะไคร้ เดี๋ยวนี้แต่งตัวแต่งกายอย่างนี้มาเพื่อมาจับปลานะ <laughs> โอ้นี่ใส่แล้วตะไคร้
เต่าเนี่ยก็เป็นกลัวแล้วมันกดทีเดียวแค่ ที่อยู่แค่
ซิมอนใส่เลยลงเลยลงเลยลงหม้อเลย
ก็เราคนยัดก่อนมาแล้ว
ที่ไหนก็ไรเยอะนะ
โอ้โห สวยมากครับ แม่น้ำพุปลายังไม่ลงเลย
แดง
เตียงนู่นเนาะ
หอมแรง ครับ เดี๋ยวขอว่ายมาขุดไอ้ใต้ดินนั่นนึงอ่ะขอว่ายผมมีดำหู
เออเฮ็ดนั่นเตี้ยเจียวพูดเออ
มาไกลว่าเฮ็ดนั่นแหละ
มีนั่นได้แซ่ไม่แต่เผากะทั้งดำหูมั้ย
ชีวิตนั้นมันท่วงเลยนะ
โอ้หอมเตื้อเอาหอยเสียได้ไงแกงหอยนะ
แกงห้อย
<laughs> ปลามีน้ำดึกอะกำปันช็อตอะไรมาแทงสงครามตัวน่ะ
มอนเอาเปิ้นห้องเก่าเงินเลินว่านั่น
จ้างเอาด้วยเหรอ
เปิ้นปันใจเหลานั่นก็เอาก็เปิ้นปันเอาอะ
ใจเป็นร้อยเขาวันซีอมเดียว
ว่าพวกมึงตรวจรุ่นหลังได้กันได้เออกล้ากับจอมป้องก็
เขาตามมันไป
โอ้ ป้อมมือนั่นน่ะ
ขิงเกียร์กันกว่าเหรอ ผมเอาเตือนเนาะ
ดีโทรบอกว่าเปิ้นปันมื่น
ไว้
ใจไต้ก็เอาคนไหนอ่ะเอาไว้ที่เขาก็
ได้
นี่ครับใส่หอมแรงเข้าไปโอ้นี่ครับไม่ต้องใช้
ใส่ผัก
เข่งอะไรเลยใส่ไปใส่สดๆนี่แหละ
ไม่ในตีรวมต้องกาเจ้ามือก็กาเขาแน่เนาะ
มันก็ ต่างในฐานนั่นแหละ
มือฮื้อถึงที่น่ะ
มือฮื้อก็คือเนาะ
ก็เหมือนขังไว้14 วันก็จะสุกสักกัน <laughs>
ขังเอานะ เขามีใบอันเนี้ยมันเปิ้นขาดทีไรก็มันขังเอา
นี่ครับพระอาทิตย์ตกสวยมากเลย
เออ งูนี่งูนั่น
อยู่นั่นแหละ
อาบน้ำเลยนั่งดิ
ก็อาบน้ำเด็ด มันก็ไข่กาจังปืนนั่นน่ะ
ลวนออกไปกระโปรงนั่น
กับโป้งปืนเนืองในป่านะ
ลวนมันเนี่ยเหมือนเงิน
มันเป็นนางเมียหน้ามือน่ะ
โอ้ยน้ำพอแล้วโอ้จะได้กินนะครับโอ้สีสันสวยงามครับ มันใครลงอ่ะพักลงอ่ะ นี่
ใส่เด้อผู้บนนั่นมีแล้ว
น้ำพอแล้วเหรอ
ใช่หรอครับเนี่ย
หวานออกมา
มาเออ
น่า
หวานจ้อนอ่ะโอ้มีเรียบร้อย
เอาปลามาพูดแล้ว
เอาปลาลงหม้อ <laughs> มีในขิงมูเลย เอาซิมอนจัดไป
เจ็บคน
กำงบมีหวานก็ใส่ในบกไม่ก็ได้นะ
มีอยู่ พักก็เสมเด้อ
ใส่เชียงเออหนังมีน้ำจิ้ม ผักชีลาผักชีลีใส่เชียง
มาเลยมาเลย
เอาลง
เอาของเส้นแน่นอน
เงียบใส่ลมนึงอ่ะ เดือดนะ โอ้โหปลาลงหม้อแล้วโอ้โหปลาสดๆ โอ้โห
โอ้
โอ้ปลาตายปลากระเล่นอยู่ <laughs> เฮ้ยปลาลุยน้ำห้อนเลย <laughs> มันเจียมมือนะแกกำอ่ะ หยุบตกอยู่หมดแล้วเนาะ
มันเรียกเลยเนาะมันว่ามันทานได้เลยเนี่ย
ฐานใส่ตั้งใจเนี่ย
ทางตาคำ
กำล้อกันใส่เสียงอ่ะ โอ้ยปลาระบายน้ำอยู่ โอ้เรียบร้อย โอ้ไข่มันว่ะไอ้เหี้ยเนี่ยมันน่ะ ของอร่อยอร่อยโอ้เรียบร้อยนะเอาตาไปก่อน เอา ผมไว้ประมาณ10 นาทีโอ้ย <laughs> มีพัดลมมือถือยังไงเนี่ย <laughs> อ้าวใครสนใจอยากชิมนะติดต่อมาเลยนะครับ จัดไปรออีก10 นาที จัดไปนะท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ก็น้ำโพดแล้วรออีกนิดหนึ่งนะ ก็กำลังจะได้ชิมต้มยำปลา แห่งธรรมชาติแห่งหมู่บ้านบ้านงานเรานะ แต่น้ำยังไม่แห้งนะรอโอกาสที่กำลังจะ แข่งจับปลานะใครจะได้จับได้เยอะที่สุดนะถ้าสุดจับเลย เจ้าเนาะกับว่าก็มีนังกะ
ก็นับ
ชิมก่อนชิมก่อน ไก่กันนำนังอะ <laughs> มันเอาไม่โตทั้งอะไรมันปวดก็
ก็ไปตาม
กำกันเนอะปันพูดทั้งกำอยู่
นี่ก็ไปตาม
ใส่เกลือน้ำปลาเพิ่มอีก
มันนี่ค่ะ
หอยนางมีเยอะเกลือ ยังมีมาไปพวกเอาเนี่ย นู้อันเนี้ย เออใส่น้องเหี่ยมเคี้ยวอ่ะเนาะ เงียบเลยก็เงียบเลย ปลาต้มยำนะครับรสชาติฝีมือแห่งเอาจำไพ่นะลูกมึงเอามาตักยาไปหรอ
ถุงตัดมันเที่ยว
อ๋อผมกัดเคี้ยวเนี่ยอ๋อ ไม่ได้ปลา
เนี่ย
<laughs>
ยังกลับมากันเนี่ยเหรอ มันมาในหมดเจ้า เฮ้ย อาดู เมื่อก่อนนอนวันมันเลยเป็นตื่น
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลยนี่ครับสุกเรียบร้อยแล้วครับไปชิมเลยครับ ยกงงกับเราก็ไม่ <laughs> นู้เอาเนี่ยตามผมนั่นก็เอาอย่างก็ช่วงนั้นงบตัวก็นี่เลย
น้ำได้เด่นดิ
เอาเลยเอาเลย หนุ่มเมื่อเนี่ย
เอาเลยเอาเลยเฮ้ย
ตั้งเรากิน
โอตันไปเลย
ไอ้จ้อยควางนางมาเลยปลาต้มชมมาละเพี้ยนเนี่ย
ต้มยำปลา
ตักกระเบียงด้วยเขากินนางละ โอ้ตักกระเบียงด้วย
จัดไปจัดไป แกงหอยยังไงมันก็ น้ำมันแห้งมั้งน้ำแห้งอ่ะ
ก็มึงใส่มึง
<laughs> กาวสุ่มไก่มาได้
มันว่าแห้งติรไอ้กำมันเนาะ
ก้าวสุ่มไก่มาก้าวมันแห้งอีกเนี่ยสักกลมเลยนะหันไหนน้ำนะ
โอเค มาเลยมาดินี่แหละไอ้ชู้ไอ้
นี่ก็ได้นี่ก็ได้เอาแผ่นนี้ก็หมอกอ่ะ
มันมีตัวนะ
นี่ช้อนช้อนช้อน เอาเลยจัดไปจัดไป เอ้ยจอนมีทางอ่ะ
เมียบอย่างคนเลย
เนื้อเขาก็อ่อนการกันแหละ ชิมคนละช้อนพอ
มามาเฮ้ยไอ้เคย เคยหอมยังมา
ท่านได้ปลาให้ตัวนี่
อร่อยมาก โอ้ต้มยำปลาหวานเต๊ะๆเอาจัดไป
น้ำมันดิบตัวคนดิบตัว
โอ้ตะวันเสียงกระท้อน
ลำวงลำวง
เย่าไหน โอ้แป๊บเดียวเอง
ที่ไหนเนาะ
ถ่ายข้างหลัง
ผู้ใดมาที่มาไกลนะ
ถ่ายเนาะหันกว้างเอาลูกก็เอากว้างหน้าเขาถึงมาหมดถ่ายค่ะกว้างหลังอ่ะ
เอาจัดไป
เราที่สั่ง
ไปก่อนหน่อย โอ้ผ่านผ่านผ่านเว้ย